วันนี้จะมาอธิบายบทที่ 7 นะคะ เกี่ยวกับเรื่องอิทธิพลวัฒนธรรมต่อพฤติกรรมผู้บริโภค วัฒนะหมายถึงเจริญงอกงามรุ่งเรือง ส่วนธรรมหมายถึงคุณงามความดี ต่อมาประเภทของวัฒนธรรม แบ่งได้2ประเภทก็คือ วัตถุที่เป็นวัฒนธรรมที่เป็นวัตถุ เป็นรูปธรรม กับวัฒนธรรมที่ไม่เป็นวัตถุ ไม่เป็นรูปธรรม ต่อมาบรรทัดฐานก็คือ ธรรมเนียม จารีต ความเชื่อคือเป็นทัศนคติของแต่ละบุคคล ค่านิยมนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษสอนมาตั้งแต่เกิด ต่อมาลักษณะของวัฒนธรรมนะคะ ก็จะมี 1 วัฒนธรรมที่เกิดจากความรู้ 2 เป็นมรดกของสังคม 3 เป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิต 4 เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ 5 แสดงถึงรูปแบบความคิด ค่ะ จบแล้วค่ะ